Else result มีค่าเท่ากับ 100 เมื่อเราทราบถึงตัวดำเนินการพื้นฐานทั้ง 6 ประเภทนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องถัดไปนะคะ ก็คือนิพจน์ expression นิพจน์ ความหมายนะคะคือ 1. การนำเอาค่าของค่าคงที่ตัวแปรหรือฟังก์ชัน มากระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยมีการใช้ตัวดำเนินการหรือโอเปอเรเตอร์ทำหน้าที่กำหนดค่าเปรียบเทียบ และบ่งชี้การกระทำนั้น นิพจน์ยังสามารถมีความหมายอื่นได้อีกนะคะ นิพจน์ทางคณิตศาสตร์ สามารถพบเห็นได้จากสูตรการคำนวณตัวเลขต่างๆ ดังนั้น นิพจน์จึงประกอบด้วย ตัวแปร ค่าคงที่ และตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์มาประกอบรวมกันนะคะ ตัวอย่างเช่น answer เท่ากับ 100 ลบ 50 score เท่ากับ midterm บวก final บวก quiz income เท่ากับ salary บวกวงเล็บ OT คูณ rate บวกโบนัส ลบ tax นะคะ salary เท่ากับ 5,000 A เท่ากับ B บวก C 10 บวก 2 มากกว่า 7 บวก 1 และ show เท่ากับ business บวกคอมพิวเตอร์ เมื่อเราทราบถึงความหมายของนิพจน์นะคะ เราก็มาดูในส่วนของลำดับการประมวลผลนิพจน์ ลำดับการประมวลผลนิพจน์นะคะ ตัวดำเนินการแต่ละตัวจะมีลำดับความสำคัญก่อนและหลังที่แตกต่างกัน โดยการประมวลผลจะกระทำกับตัวดำเนินการที่มีลำดับความสำคัญสูงกว่านะคะ แต่กรณีที่ลำดับความสำคัญนั้นเท่ากันนะคะ เราจะกระทำจากตัวดำเนินการจากทางซ้ายไปทางขวานะคะ กล่าวได้ดังนี้คือ จะกระทำกับตัวดำเนินการที่พบก่อนนั่นเอง เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ครูได้ทำมาอยู่ในรูปของตารางนะคะ ลำดับที่1นะคะ นี่คือลำดับที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือตัวดำเนินการวงเล็บ ก็คือเครื่องหมายวงเล็บนะคะ ลำดับที่2 increment และ decrement ก็คือตัวดำเนินการเพิ่มค่าและลดค่า ลำดับที่3 subtraction และ not ความหมายก็คือ unary ลบ และตรรกะ not นะคะ ลำดับที่4 Multiplication Division Modulus ความหมายก็คือการคูณ การหารเอาจำนวนเต็ม และการหารเอาเฉพาะส่วนเอาเฉพาะเศษนะคะ ลำดับที่ 5 Addition Subtraction นะคะ ความหมายคือการบวกการลบ ลำดับที่ 6 เท่ากับนะคะ ตัวอย่างนิพจน์นะคะ answer เท่ากับ2คูณ3หาร4บวก4หาร4บวก8ลบ2บวก5หาร8นะคะ การกระทำเราต้องกระทำตามลำดับตามความสำคัญนะคะ สังเกตว่าไม่มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นเราจะทำจากซ้ายไปขวานะคะ ตัวแรกเลยก็คือ2คูณ3นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ6ที่เหลือเราลอกลงมานะคะ ถัดมาเราจะทำในตัวของการหาร6หาร4นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือ1 6หารด้วย4 1เศษ2ก็คือเป็น1นะคะ จากนั้นสังเกตว่า1บวก4หาร4นะคะ ค่าของการหารนั้นมีค่าสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นเราจะข้ามมาทำในส่วนของ4หาร4นะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น1นะคะ ที่เหลือเราก็จะลอกลงมานะคะ นักเรียนสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายบวกบวกลบบวกและหาร เพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญที่สุดก็คือการหาร เราก็จะมาทำในส่วนของการหารนะคะ ก็คือ5หาร8นะคะ5หาร8ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0เศษ5ก็คือ0นะคะ จากนั้นเราก็ทำจากซ้ายไปขวานะคะ ก็คือ1บวก1จะได้เป็น2 2บวก8จะได้เป็น10นะคะ10ลบ2จะได้เป็น8 8บวก0จะได้เป็น8นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือ8นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องหมายวงเล็บเข้ามาช่วยนะคะ จะทำให้การทำงานเนี่ยง่ายขึ้น และป้องกันการคำนวณที่ผิดพลาดได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยการคำนวณนั้นจะกระทำในแต่ละวงเล็บให้เสร็จก่อนนะคะ ตัวอย่างนะคะ income ก็คือรายได้นะคะ เท่ากับ salary บวกวงเล็บ OT คูณ rate นะคะ บวก commission ลบ tax นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะของการแบบมีวงเล็บ เราจะทำในวงเล็บก่อน7บวก8ก็คือ15 15คูณ2ก็จะได้เป็น30นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ7บวก8คูณ2 2มีความสำคัญขอโทษนะคะ การคูณมีความสำคัญกว่านะคะ ก็จะคูณก่อน8คูณ2ได้เป็น16 7บวก16ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ23นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ20บวก2คูณ6หาร4คูณ5ลบ10บวกนะคะและคูณมีความสำคัญมากกว่าเราก็มาทำในส่วนของการคูณก่อน2คูณ6ได้12นะคะ บวกกับหารหารสำคัญกว่า12หาร4จะได้ค่า3นะคะ บวกคูณและลบคูณสำคัญกว่าทำการคูณก่อนนะคะ3คูณ5มีค่าเท่ากับ15นะคะจากนั้นการจะทำบวกและลบจะมีความสำคัญนะคะเท่ากันจะทำจากซ้ายไปขวา20บวก15นะคะได้เป็น35นะคะ35ลบ10จะเหลือผลลัพธ์ก็คือ25นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนแปลนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ต่อไปนี้เป็นนิพจน์ในภาษา C นะคะ ข้อที่1 3คูณ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก 2y นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3คูณ x คูณ x บวก y คูณ y บวก2คูณ y นะคะ ข้อที่2 2คูณ x ลบ y หาร6นะคะ ในกรณีนี้เราจะต้องมีการใส่วงเล็บก่อนนะคะเพื่อให้ง่ายนะคะแล้วก็ทำได้ถูกต้องตามหลักก็คือ2คูณ x ลบ y ซึ่งอยู่ในวงเล็บนะคะหาร6ข้อที่3 x ลบ2หารด้วย x กำลัง2ลบ4เฉลยนะคะก็คือวงเล็บ x ลบ2หารด้วยวงเล็บ การยกกำลังนะคะก็คือตัวเดิมซ้ำนั่นเอง x คูณ x ลบ4นะคะ ข้อที่4 2x บวก 3y บวก15นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือ2คูณ x บวก3คูณ y บวก15นะคะ โจทย์ข้อที่2นะคะ b กำลัง2หารด้วย ab ลบ2นะคะ ab ก็คือ a คูณ b นั่นเอง กรณีนี้จะต้องใส่วงเล็บนะคะเพื่อให้หลักการทำงานถูกต้อง ก็คือ a คูณขอโทษนะคะ b คูณ b หารด้วยวงเล็บ a คูณ b ลบ2นะคะ ครูก็มีโจทย์ให้นะคะอีกโจทย์หนึ่งนักเรียนจงเรียงการดำเนินการของนิพจน์ดังต่อไปนี้ตามลำดับความสำคัญของเครื่องหมายนะคะ ข้อที่1 a บวก b ซึ่งอยู่ในวงเล็บนะคะหาร2และ c คูณ d วงเล็บสำคัญสุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น 1 เราจะทำในวงเล็บก่อน 2 ผลลัพธ์ที่ได้ในวงเล็บนะคะของข้อที่ 1 ทำการหารกับ 2 นะคะจากนั้น นำ c คูณกับ d ผลลัพธ์ที่ได้ของข้อ 3 นะคะและข้อ 2 จะมาทำการเปรียบเทียบนะคะ ข้อที่ 2 x หาร y บวก c หรือ 3 คูณ z นะคะ เราจะต้องกระทำทางฝั่งของ ด้านหน้าและด้านหลังของและขอโทษนะคะของหรือนะคะ อันดับแรก หารกับบวกหารมีความสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเราจะทำในส่วนของการหารก่อน x หาร y ผลลัพธ์พักไว้ก่อนนะคะจากนั้นเอาผลลัพธ์ของ x หาร y ในข้อที่ 1 มาบวกกับ 4 นะคะ จากนั้นพักไว้ก่อนนะคะจะได้เป็นผลลัพธ์ที่ 2 3 คูณ z นะคะจะได้เป็นผลลัพธ์นำผลลัพธ์ที่ข้อ 2 และข้อ 3 นะคะมาเปรียบเทียบค่าและค่าหรือนะคะ ข้อ 3 a บวก b ซึ่งอยู่ในวงเล็บนะคะคูณ c และ d บวก 7 mod e การกระทำนะคะทำในวงเล็บก่อนลำดับที่ 1 นะคะ ทำในส่วนของ วงเล็บนะคะ ก็คือ a บวก b นะคะจากนั้นผลลัพธ์ที่ได้ในวงเล็บข้อ 1 มาคูณกับ c นะคะเป็นผลลัพธ์ข้อที่ 2 พักไว้ก่อนทางด้านฝั่งขวามือนะคะ d บวก 7 mod e mod มีความสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้น เป็น 7 mod e นะคะผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกกับ d นะคะข้อที่ 5 ขั้นตอนที่ 5 นำผลลัพธ์ของ 2 มาเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ของข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 บวกบวก x หาร y คูณ z และ x บวก 3 คูณ b นะคะ ลำดับที่ 1 เราจะทำในส่วนของบวกบวก x นะคะ 2 นำค่า y คูณ z นะคะ 3 นำผลลัพธ์ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 มาหารกันนะคะหยุดไว้ก่อนนะคะ 4 ทางด้านฝั่งขวามือของและนะคะ a บวก 3 คูณ b คูณมีความสำคัญมากกว่า นำ 3 คูณ b มากระทำ จากนั้นได้ผลลัพธ์นะคะนำมาบวกกับ a นะคะ ขั้นตอนที่ 6 นำผลลัพธ์ของข้อ 3 และข้อ 5 มาแลกกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ a คูณ 7 บวก b mod c หรือ x บวก y mod 5 และ 4 หาร z นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เราจะกระทำตามลำดับขั้นตอนดังนี้ 1 a คูณ7นะคะ จากนั้น b mod c 3 เอาข้อที่ 1 และข้อที่ 2 บวกกันนะคะ 4 y คูณ5ทางฝั่งขวามือนะคะ 5 x บวกข้อที่ 4 ผลลัพธ์ของข้อที่ 4 6 4 หาร z นะคะ 7 นำผลลัพธ์ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 มาแลกกัน จากนั้นลำดับสุดท้ายนำผลลัพธ์ของข้อที่ 3 และ 7 มาเปรียบเทียบกันนะคะ สรุปนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนในเรื่องของตัวดำเนินการนะคะ ซึ่งมีตัวดำเนินการพื้นฐานทั้งหมด 6 ประเภท รวมทั้ง ในส่วนของนิพจน์นะคะ เราได้ทราบของความหมายและลำดับความสำคัญนะคะ ซึ่งความสำคัญนั้น มีความสำคัญมาก เราจะต้องกระทำในส่วนของ วงเล็บก่อนนะคะ และเรียงจากซ้ายไปขวานะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนในส่วนของ การแสดงผลลัพธ์นะคะ ซึ่งจะเข้าสู่ในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ